สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะก่อนจะไปสรุปเลขเนาะ
ครับ
ค่ะน้ำเชียกะสิพาพี่น้องมาเบิงมื้อนี้เป็นวันพฤหัสที่30เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พรุ่งนี้หวยออกหวยไทยและหวยลาวค่ะ
ครับ
ก็เลยปกติน้ำเชียก็เอากล้วย
อ่า
มาถวายกล้วยหอมกล้วยหอมนี่นะเฒ่า
กล้วยหอมทองครับผม
ค่ะ พี่น้องก็จะว่าคือได้สุกกันแต่หาได้ซ้ำนี่ค่ะ
ไปนี่ ครับ
ค่ะเอา จุดอาทิตย์เอ้ยวันพฤหัสว่างหันเนาะ
ครับ
ค่ะเก่ามาเชียร์เพิ่นก็เขียน ทั้งรัฐบาลไทยและ ลาวพัฒนาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เข้าอีหลีค่ะ
แมน
เลขธูปต้องตามจนว่าออกพอออกแล้วเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ก็จะจุดใหม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะตามไทยนำเด้อค่ะตามไทยนำค่ะเอามือนี่จุดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ทุกวันพฤหัส
ครับ
เลขหาบตรงกับพี่ประกายกับพี่ต้อย3443ค่ะท่านผู้ชมเลขหาบค่ะ3443หรือว่าพี่น้องเสียวตัวเดียวก็ได้อยู่นี่
ครับ ครับ
วิ่ง ค่ะ
หรือว่าจะจัดสามตัวเลยครับพี่น้อง 343ครับผม
ค่ะ เอาไปเบิ่งน้ำเชี่ยสรุปเลขเนาะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียวันที่30พฤศจิกายน66เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะมื้ออื่นกะ ได้เฮแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะขอให้ เลขเข้าหลายๆสำนักให้แฟนคลับของน้ำเชียกับเก่ามาเชีย ถือทั้ง2ตัวและ3ตัวทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดนี้
ครับ
ถึงว่าจะสัญจรกะขอให้ถูกเนาะค่ะ
ครับผม
สิถูกอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมน้ำเสียฝันว่า ไปเห็นธงหน้า เขา เลี้ยงเต็มธงหน้าอยู่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะแล้วได้ไปเก็บกิน ห่วงเขาเม็ดหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ คิดว่าเลขสิเข้าอยู่ดอกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเอาคลิปนี้เป็นเลขสรุปทุกสำนักที่ FC ตามบ่ทันแล้วก็ บ่เห็นคลิปที่สิ ตาม ค่ะคือจังว่าเพิ่นบ่เห็นคลิปพอเจริญศิลป์จังซี่
ครับ
บ่เห็นคลิปประกบของพี่ต้อยพี่ประกายจังซี่ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาร่วมกันอยู่ในคลิปสรุปหวย ในงวด ของวันที่1 ธันวาคม 66เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังน้ำเชี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณทั้งปู่ทั้งอาจารย์และก็เซียนทุกท่านแม่ FC ทุกท่านและก็ FC ที่เพิ่นส่งข้อมูลตัวเลขให้ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ค่ะก็ขอให้เขาเนาะค่ะท่านผู้ชม หวยไทยหวยลาวไปอยู่มื้อเดียวกันเนาะ
ครับแม่น
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมารับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมเด้อค่ะ เลขธูปจุดก่อนวันหวยออกค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาไปเป็นเลขลาวพร้อมไหมค่ะท่านผู้ชมกับอันนี้มันก็เลยมุนค่ะ
ครับ
เนาะ
ครับ
ค่ะ พี่น้องก็จะได้เห็นอยู่ค่ะ น้ำเชี่ยก็เลยเอามาลงเลขไทยพร้อมค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขลาวออกเป็นที่ทางการเมื่อคืนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ 88 ค่ะ
ครับ
มื้อเช้าน้ำเชี่ยก็จุดนี่พี่น้องก็ได้เบิ่งค่ะ
จุดใหม่เลยเนาะบัดนี้
นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ได้343เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม แม่กทม เดี๋ยวแม่เพิ่นจะมาโค้งสุดท้ายให้อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม วิ่งศูนย์บนและศูนย์ล่างค่ะ แม่กทมค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้ำเชี่ยสิบ่อ่านเด้อค่ะท่านผู้ชมมันหลายสำนักค่ะ แม่กทมเพิ่นจะมาย้ำให้อยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาศูนย์บนศูนย์ล่าง อาจจะมาศูนย์ของแม่ก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมล่างเนาะ
ครับ
ค่ะ แอดยืนค่ะ แอดยืนเพิ่นก็มีเลขสองตัวอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะน้ำเชี่ยก็เห็น90ตรงๆเลยค่ะ แต่ว่างวดนี้น้ำเชี่ยก็เห็นอยู่แต่ว่าเอาไว้ก่อนงวดหน้าถ้ามันเข้าน้ำเชี่ยสิมานำเสนอให้ของแอดเพิ่นค่ะท่านผู้ชมขอบคุณข้อมูลเนาะทุกท่านทุกอาจารย์ค่ะหลักร้อยเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมมันเดินดีพี่น้อง FC ก็จะได้เห็นอยู่เพราะว่าเพิ่นก็ลงหลายช่องเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็แบ่งปันค่ะท่านผู้ชม พ่อประจันตคามค่ะท่านผู้ชมพ่อประจันตคาม หลักสิบบนล่างเพิ่นให้4กับ6ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะเลขว่าหลายคู่ค่ะ เลขติดบนล่าง5 6 7ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมพอจันตคามค่ะ มาใหม่ ปูศรีสะเกษก็มาใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมมาแต่ตองหวดพุ่นนะคะวิ่ง4บนวิ่งล่าง5ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ พอจำเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขพอจำเลขผู้ซวยค่ะ ผู้ซวยผู้ใหญ่บ้านค่ะ โทรไปอีกว่าจะเปิดเลขวันที่25โทรไปตรงหลายรอบ <laughs> ก็บ่รับค่ะท่านผู้ชมนี่แล้วก็บอกให้น้ำเชี่ยโทรดูๆกะบ่รับค่ะท่านผู้ชมบ่เป็นหยังค่ะ ถ้าเลขเพิ่นเข้าน้ำเชี่ยก็สิไปฮอดหม่องเลยเนาะ
ครับ
ฮอดไปถึงทีเลยค่ะ อันนี้น้ำเชี่ยไปล้วงไข่แม่ค่ะท่านผู้ชมนี่ล้วงไข่อยู่ศาลปู่ดำค่ะ นี่ล่ะค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ อาจารย์วังสะพุงเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขตัวนี้เพิ่นหลุด2งวดติดแล้วค่ะ เลขเด่น456ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขล่างเพิ่นให้นำเชียร์งวดว่าหันเข้าที่4เด้อค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เพิ่น780ค่ะ780ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขวัดใจล่าง39โอ้อาจารย์ คู่เดียวเลยเด้นี่ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ พ่อรปภค่ะ น้ำเชียสิลองโทรไปถามพ่ออยู่ค่ะว่า มีหยังเพิ่มบ่สายบนด้านนี่ค่ะท่านผู้ชมสายบนค่ะ สายบนพ่อรปภเด่นมาเลย7กับ0ค่ะท่านผู้ชม ของแม่กทม7กับ0ล่าง ของพ่อรปภ7กับ0บนเอาค่ะคลิปนี้เห็นมาแล้วค่ะท่านผู้ชมเลขล่าง พอนครปฐมเพิ่นส่งให้14และ41พี่น้องก็เห็นแล้วน้ำเชียเอาให้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะน้ำเชียเอาให้เบิ่งพี่น้องเห็นแล้วค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะ เลขดับนี่งวดว่าหันเพิ่นเอาอยู่แต่ว่าพี่น้องก็อย่าไปเสียหลายเด้อนี่เลขดับอย่าไปเสียหลายค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอค่ะอ๋อค่ะท่านผู้ชมปูเชียงรายปูมาใหม่เนาะค่ะ เลขมาครบบนปู0354ค่ะ0354ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมสองสำนักนี้เดินดีค่ะท่านผู้ชมเลขล่างเลขติดล่างมี3ตัวค่ะ งวดนี้บ่ส้นกันวิ่นใส่กันโหลดค่ะท่านผู้ชม วิ่นใส่กันเลยค่ะ เดี๋ยวมือแรงน้ำเชี่ยจะมาเฮ็ดเลขล่างให้พี่น้อง มันเป็นชุดเต็มชุดใหญ่พี่น้องมาตัดซอยน้ำเชี่ยเด้อค่ะล่างอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชมผู้ใหญ่เพิ่นเอาสูตรให้เนาะเฒ่า
ครับ
ปีนี้หลุด4งวดค่ะท่านผู้ชมสูตรล่าง ผู้ใหญ่เพิ่นเอาให้เมื่อคืนนี่เว้ากันเป็นชั่วโมงค่ะแล้วน้ำเชี่ยก็เลยมาไล่เทียบใส่หนูน้ำทิพย์ชนกันตัวไหนมาตัวนั้นแถมเบิ้ลพร้อมค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
คืนนี้มาเจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้เมื่อคืนนี้นอนดึกค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าไล่เลขเนาะ
ครับ
พ่อเพิ่นให้สูตรมาปั๊บน้ำเชี่ยก็เลยเอามาเทียบใส่หนูน้ำทิพย์ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ไล่ไปกับเก่ามาเชี่ยชนกันมักสิมาตัวนั้นเนาะเฒ่า
ครับ
แถมเบิ้ลอีกค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีมาเลย
ค่ะสูตรของผู้ใหญ่ท่านนั้นเพิ่นหลุดแค่4งวดเด้อค่ะปีหนึ่งค่ะหลุดแค่4งวดปีหนึ่งถือว่าดีอยู่ดิเฒ่า
แม่น คุ้ม
คุ้มอีหลีมันเป็น20งวดพุ่นเนาะ20งวดบ่แม่นบ่23บ่ค่ะ
ครับ
หลุด4งวดค่ะ น้ำเชี่ยกะไล่ตั้งแต่ งวดที่ออก80ของหนูน้ำลงมาล่ะค่ะท่านผู้ชม จนว่าฮอด14ว่าหั่น ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมคืนนี้เจอกันค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมอันนี้น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยเฮ็ดสรุปเลข11สำนักเลขล่างเนาะ
ครับ
ค่ะมันชนกันค่ะท่านผู้ชมนี่มันชนกัน นี่ล่ะค่ะ อันนี้จอลึกงวดว่าหันนี่เข้าไปที่41เลขออก14เนาะนี่ฉบับนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ล่างคือล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม บนคือบนค่ะบนล่างก็จะว่าบนล่างแล้วแต่ผู้เพิ่นให้ตัวเลขมาเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเบิ่งเด้อค่ะคืนนี้มาเจอกันเลขล่างค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเลขดับค่ะเลขดับ ของพอเสมียงงวดนี่ดับ0หลัก10กับหลักหน่วยบนพี่ประกายดับหลัก10 4ค่ะดับหลัก10 4 4ค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ผู้ดับ5ดับ5หลักหน่วยค่ะ พี่ใหญ่กทมดับ6ทุกหลักค่ะ เอา อย่าไปเสียหลายค่ะเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ขอมาน้ำเชียก็ลงให้ค่ะเก้ามาเชียเพิ่นดับ5ทุกหลักล่างค่ะแม่กทมก็ดับ5อาจารย์ผู้ดับ7สาม สำนักนี่ดับทุกหลักดินี่
ครับ
ค่ะดับทุกหลักค่ะท่านผู้ชมแคปมา อ๋อค่ะท่านผู้ชม เลขพอเพ่งเนาะเบรกงวดเดียวเข่าจ่อยค่ะท่านผู้ชม ค่ะอันนี้เลขล้านเพิ่นค่ะ3กับ7ค่ะท่านผู้ชม3กับ7เลขล้านเลขมีที่มา9กับ0ค่ะ นี่ล่ะค่ะ หลักสิบพอเพ่งนี่ตลอดชีพเลยดิค่ะท่านผู้ชมนี่เข้าดีดีนี่เข้าดีมากค่ะท่านผู้ชม มันต้องมีให้เห็นค่ะ บางทีเขาเจ้าก็กอดกันเนาะเถาะ
ครับ
05ก็กอดกัน90ก็กอดกัน70 71ก็กอดกันค่ะนี่ เอามาประกบกันค่ะท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอค่ะ อันนี้เลขล่างพอเพ่งนะค่ะท่านผู้ชมเลขล่างพ่อเพ่ง1กับ3กับ7ค่ะ อาจารย์ม่อมแม่ม159เลยเอามาประกบกันเด้อค่ะท่านผู้ชมพอเป็นว่าเอามาปะทะกันค่ะ1ชน1ค่ะท่านผู้ชมเลขออก10แท้ ค่ะ สูตรนี้เดินดีแล้วค่ะท่านผู้ชมเดินดีค่ะ สูตร2และสูตร3เดินดีค่ะ สูตร2และสูตร3เดินดี นี่ค่ะท่านผู้ชมพอประกบคู่ให้เนาะ
ครับ
ค่ะสูตร2และสูตร3เดินดี แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อชลบุรี เลขลางพอเดินดีเด้อค่ะท่านผู้ชมสูตรกว้างหันนี่เพิ่นกับเขาแต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนสูตรค่ะ เพิ่นบ่มักสูตรระยะสั้นสูตรระยะสั้นเพิ่น นี่ค่ะ งวดว่างหันนี่มัน10งวดมันก็เข้าอยู่เนาะเฒ่า
ครับ
ปาดระยะสั้น10งวด เพิ่นเลยเอาอันนี้มัน20งวดขึ้นค่ะท่านผู้ชม มันต้องติด4โตอยู่นี่ของเพิ่นค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะโอ้88ซ้ำใจค่ะท่านผู้ชม แม่มาลิค่ะแม่มาลิค่ะ สูตรนี้เก่ามาเชียเพิ่นเฮ็ดเป็นแม่เพิ่นสอนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ขอบพระคุณแม่เด้อขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านที่เพิ่น ทั้งปล่อยคลิปทั้งสอนสูตรค่ะเพิ่นอยากให้ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม สูตรบางเทียมันก็บ่ยั่งยืนเนาะ
ครับ
มีสั้น ค่ะ มียาว ค่ะ เดินมาดีๆ ก็สะดุดก็มีค่ะคันเฮาสิเอาเนาะ
ครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ปูบุญหลายสายป่าชนแม่เพิ่นนะเฒ่าเนาะ
อืมแม่นแม่น
ค่ะปูบุญหลายสายป่า ชนแม่เพิ่นค่ะ ปูปลาสาเด้อเฒ่าชนโตจีนนะ ปูปลาสาแม่ค่ะท่านผู้ชม ชนโต๊ะจีน
ตัวจีนผี
โต๊ะจีนผีค่ะท่านผู้ชม งานเลี้ยงโต๊ะจีนค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อเจริญศิลป์ มาแต่ตองวดพุ่นนะคะท่านผู้ชมรักเดียวใจเดียวฟัน3อย่างเดียวค่ะ3ค่ะ3หลักหน่วยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
3หลักหน่วย หลักหน่วยล่างคือ1ค่ะคือ1เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ แม่ออยน้ำเชี่ยไล่ไปถามแล้วแม่เพิ่นบ่แน่อาจจะให้มื้อนี้หรือว่ามื้อเลขออกก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ทันแน่ใจปานใดเดี๋ยวน้ำเชี่ยสิไปสอบถามแม่อีกค่ะแม่ออยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ไผสิเด็ดก็กันสิมาคือบ่มาผู้หนึ่ง8บนผู้หนึ่ง8ล่างค่ะ8เจ้าสิอยู่บ่ อยู่ให้พี่น้องเลยเด้อค่ะตอนนี้83กับ84นี่ ล้นแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเยอะมากค่ะเดี๋ยวนี้ อาจารย์ทุกท่าน มักสิมี8ค่ะท่านผู้ชมท่านว่าแต่ละปีนั่นมันติด
ครับ
8เนาะ
แม่น
มันติด8ค่ะท่านผู้ชม เก่ามาเชียร์กับเซกเบิ่งคือกันค่ะ พี่ใหญ่กทมวิ่ง3บนตัวเดียวค่ะชนกันเลยเท่านี้ชนกันกับพี่ประกายชนกันกับแม่พระโขนงเลขมีที่มาเลขปูค่ะท่านผู้ชม งวดว่าหันพระโทบอก41ค่ะ เนาะ
ครับ
พี่ใหญ่กทมดับ6ทุกหลักบนค่ะท่านผู้ชม เอาอันนี้เป็นเลข พอชลบุรีกับแม่น้องจอกับแม่บางบัวทองค่ะนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ลองมาประกบกันเพราะว่างวดว่าหันนี่เบิ่งว่าเพิ่นประกบกันมันเข่าค่ะ มันเข่าไปที่90แม่บางบัวทองเพิ่นก็กอดกันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ เพิ่นบ่ได้บอกสูตรเด้อค่ะท่านผู้ชม FC เพิ่นโทรมาถามว่าแม่เพิ่นบอกสูตรบ่ บ่ได้บอกค่ะ เพิ่นว่าสิไปขอซื้ออยู่บ่เฒ่า
เพิ่นว่าจะไปขอซื้ออยู่ครับพี่น้องครับ
ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าสองงวดนี่เก้ามาเชียร์เพิ่นได้รู้นะแม่เพิ่นค่ะท่านผู้ชมว่าเพิ่นให้สองตัวนี้
ครับ
อันนี้บ่รู้ค่ะอันนี้ซ่อมเบิงงวดที่3มาขึ้นเวทีนี่เข้าอีหลีนี่งวดที่4ที่ขึ้นนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ แม่ FC น้องจอกค่ะท่านผู้ชมแม่ FC น้องจอกงวดว่าหันนี่สูตรนี้ได้9สูตรนี้ได้0ค่ะระวังเพิ่นกอดข้อกันอีกเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่88คือเลขเล่าดินี่เนาะ
ครับ
ค่ะหรือว่าสิกอดคู่กันนี่เพิ่นมีเด้อค่ะท่านผู้ชม พี่ประกายสูตรใหม่เนาะนี่พี่ประกายสูตรใหม่ค่ะท่านผู้ชม พี่ประกายสูตรใหม่3กับ4ค่ะเบิ่งพิจารณาไปเด้อค่ะสูตรนี้สิไปแต่หลัก10กับหลักหน่วยค่ะ เลขล็อกลงเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชมลงเมื่อคืนนี้น้ำเชี่ยเอา3กับ4พี่ประกายมากค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม พี่ต้อยและพี่ประกาย นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมประกบกันโอ้เลขเพิ่นเข่าคักเนาะตะกี้เนาะ
ครับ
ค่ะ พี่ต้อย ค่ะ3กับ5ไม่หวั่นสัญจรค่ะ เลขงานเลี้ยงโต๊ะจีนผีค่ะท่านผู้ชม ค่ะ012 012พี่น้องถามมาหลายว่า บ้านเลขที่น้ำเชี่ยเท่าไหร่320เด้อค่ะท่านผู้ชม320 32 30 02เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เลขแม่พระโขนงอุ้ยเถ่า นี่บ้านเลขที่น้ำเชี่ยนี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ เนาะ
ครับ
เอาศูนย์มาใส่นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ 3223 นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็มักเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม อีพ่อเพิ่นมักเก้าค่ะ เลขพระเจ้าฝากมาเด้อ นี่เลขพระเจ้าฝากมา แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขพิเศษบนค่ะ งวดนั้นเพิ่นให้มา 20 ตรงๆ เลยเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ ลองเบิ่งค่ะ เทื่อเพิ่นเข้าค่ะ เลขมงคลพี่น้องค่ะท่านผู้ชม ชนกับป้ายทะเบียนรถน้ำเชียร์ค่ะ 5225 เมื่อคืนเลขลาว โอ้ ป้ายทะเบียนรถออกเลขลาวดีดี แต่พัดชนต้นพร้าวค่ะท่านผู้ชม ออกสามตัวแล้วก็ยังมาออก 42 ออก 42 อีกเนาะ
ครับ 54 อีก
54 54 อีกเฒ่า 52 อีก ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ไปไทยนำแน่เด้อเนาะ
ครับ
ค่ะ อ้าว ปิดท้ายปู่บึงกาฬค่ะ ปู่บึงกาฬ เรียกเบิ่งเด้อพี่น้อง ปู่บึงกาฬเลขไม่ติดบน 2569 ค่ะท่านผู้ชม 2569 แต่ว่าปู่พะวงหน้าพะวงหลังยังคิดฮอด 6 อยู่ นี่ค่ะท่านผู้ชม ยังคิดฮอด 6 เบิ่งเลขวินเพิ่นเด้อค่ะ เลขวิน งวดนี้เข้า งวดหน้าจะขอตามเลขวินอีกเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขล่างปู่ให้แต่ต่องวดก็คือ 80 ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม ก็ได้เห็นกันแล้วเด้อค่ะ ก็หลายสำนักค่ะ หลายสำนักก็ส่วนมากเลขจะมาชนกันเนาะ ค่ะ เลขบ่ถิ่มห่างกันค่ะท่านผู้ชม เอา พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชม คืนนี้เจอกันเด้อค่ะ เลขชุดล่างเต็มของหนูน้ำทิพย์กับอีกสูตรหนึ่งผู้ใหญ่เพิ่นให้มา ปีหนึ่งไล่เบิ่งกับเก้ามาเชียร์แล้ว เมื่อคืนกับเพิ่นหลุดสี่งวดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ บัดนี้อันที่สำคัญเนาะเฒ่า ชนกันตัวไหนกับหนูน้ำ ไม่ออกเบิ้ล เอาไปวิ่งได้
แม่น จังใดก็มา
เนาะค่ะ ครับ เอา สำหรับคลิปนี้คืนนี้เจอกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ